เปิ้นว่า ราบรื่นบ้าง สะดุดบ้าง ธรรมดาของชีวิต สวัสดี หนีเห่า สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพา Channel นะคะหนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชม รับฟังได้พร้อมกันทั่วไทยและทั่วโลก รอยยิ้มสร้างสุขบ่ได้ลืมค่ะ เปิ้นว่าราบรื่นบ้าง สะดุดบ้าง เป็นธรรมดาของชีวิต แน่นอนนะคะ ไม่มีทางใดก็มีทางหนึ่ง ซึ่งจะมีบททดสอบเพื่อส่งเข้ามาหาเรา ส่งมาอยู่เสมอๆ เป็นโจทย์ต่างๆ ยากและง่าย แต่สุดท้ายเราก็ผ่านไปได้ในทุกข้อกับว่าทุกบททดสอบ บางทีก็มาจากเพื่อน บางทีก็มาจากคนในครอบครัว หรือบางทีก็มาจากคนที่เราไม่รู้จัก หรือบางทีก็มาจากคนที่เราแสนจะรัก อ่อนแอก็เป็นแค่โจทย์หนึ่งของชีวิตเช่นเดียวกันบ่ได้ลืมนะคะ บางครั้งเราอาจจะท้อบ้าง บั่นทอนบ้าง โปรดเชื่อเถอะค่ะว่า หลังจากวันนี้ผ่านไปได้ ก็ยังจะมีอะไรอะไรรอเราอยู่อีกมากมาย ซึ่งอาจทำให้เราเก่งกว่าเดิม เข้าใจกว่าเดิม และแน่นอนที่สุดคือ โจทย์ต่างๆ ล้วนจะเป็นประสบการณ์ให้เราทำให้เราได้เติบโตขึ้น ขอบคุณที่สดับรับฟัง ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์หากถูกใจและคิดว่าเป็นประโยชน์ ส่งต่อให้คนที่คุณรักนะคะ กลับมาเจอกัน EP หน้า ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ